เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่ง
วันนี้จะพา
มีความดับแห่งชาติ
พี่น้องมาดู
เพราะมีความดับแห่ง
อนุสาสนีปาฏิหาริย์
นั้นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ
จากคำของพระพุทธองค์ ที่ได้ยินได้ฟัง
ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย
ช่ว งที่ตายไปแล้วอันนี้เป็นไก่ที่ตายมาแล้ว 1คืน
ทั้งสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่าง
หลังจากที่ได้ยินได้ฟังผลออกมา
ดัง ทั้งหลาย
ก็คือตัวนุ่ม
อริยสาวกในกรณีนี้
นะครับ พับข้อได้ ตัวนุ่มมากเลย
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
แล้วก็ปีก เนี่ยก็คือสามารถพับได้ยกได้
ปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
ก่อนหน้านี้
ดัง ว่า
ไก่ตัวแข็งทื่อเลย
อิมัสมิงสติ
ที่เขาเอามาเนี่ยตัวแข็งทื่อเลย
ทังโห เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี
หลังจากได้ยินได้ฟังคำของพระพุทธองค์
อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติ
ก็ทำให้ตัวนุ่มขึ้น สีผิว
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
อยากให้ดูสีผิว สวยขึ้น พองขึ้น นะครับ จะอ
อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ
มแดง นะสวยขึ้น
เมื่อสิ่งนี้ไม่มี
หัวเราะทำไมเปรี้ยว
นี่เห็นไหมสวยขึ้นนุ่มขึ้น
สิ่งนี้ย่อมไม่ อิมัสสะนิโรธา
จับนิ้วแล้ว นุ่มขึ้น
ลุงเทศเหรอ
ทังวิรุชติ
นี่
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้
เอามันเรื่องจริงนี่หัวเราะทำไม
ใช้เวลาฟัง
จึงดับไป
จากช่วง
ได้แก่
8:30
เอ็งไม่เห็นบอก
สิ่งเหล่านี้
8 โมง
เมื่อเช้าเอ็งถือบ้างแข็งขนาด
ถึ
มี
งตอน
ไหนไก่ตัวเนี้ย
อวิชชาเป็น
บ่ายโมง
นี่ถ้าไม่ฟัง
ปัจจัย
อันนี้
มันเน่าแล้ว
จึงมีสังขารทั้งหลาย
นี่
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย
ตัวนุ่มขึ้น
นี่ถ้าไม่เปิดให้ฟังนะไก่เน่าหมดแล้วเช้า
จากเดิมที่พับไม่ได้งอไม่ได้
เพราะมี
เน่าแล้ว
นะครับ
วิญญาณเป็นปัจจัย
อันนี้
เห็นไหม
มีนามรูป
นี่เห็นไหม
เปิดให้ฟังมันเป็นอย่างนี้
เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ
พลิกด้านหนึ่ง
เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย
อยากให้ดูสีผิวสีผิวเขา สวย สวยงามมาก เหมือนกับเขาเพิ่งจะเสียชีวิตใหม่
ผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็น
อันนี้เราเปิดให้
ๆ
ปัจจัย
ฟังมันเป็นอย่างนี้แหละมัน
ตอนนี้
จึงมี
ไม่เน่า
ผลก็คือ
เวทนา
ไก่ไม่
การได้ยินได้ฟังคำของพระ
เพราะมีเวทนาเป็น
ฟังไป
ศาสดา
ปัจจัย
เรื่อยก็ไม่เน่า
เขาได้
จึงมี
เลย
หลุดพ้นจากการเป็นสัตว์
ตัณหา
อันนี้ถ้าไม่
เดรัจฉาน
เพราะมี
ให้ฟังมัน
เป็นอริยสัจ
ตัณหาเป็นปัจจัย
อืดแล้วเน่าแล้ว
เข้าสู่วิมุตติ
จึงมีอุปาทาน
ตอนนี้
เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ
เขาไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่อีก
เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ
เขาไปสู่ภพภูมิที่สบาย
เพราะมีชาติเป็น
เขาหลุดพ้นจาก
ถ้ามีผู้ใดตายให้ฟังโลด
ปัจจัย ชรามรณะโสกะ
ให้ฟังแล้วเวลาก่อนสิเผา
หลุดพ้น
ปริเทวะ
น่ะฟังปั๊บ
ไปจาก
ทุกขโทมนัส
ออกไปจากระบบของกรรม
อุปายาสะทั้งหลาย
มันพับได้หรือว่าบ่ได้
นี่
จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่าง
ที่ได้ยินได้ฟังคำของพระศาสดา นี่คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว
จากการได้ยินได้ฟังคำของพระศาสดา ถ้ายิ่งได้ยินได้ฟังคำของพระศาสดา
จึงมีความดับแห่งสังขาร
ก่อนตายยิ่งดี
เพราะมีความดับแห่งสังขาร
ผลจะออกมาอีกแบบหนึ่ง จะสวยงามมาก
มีความดับแห่งวิญญาณ
อันนี้ได้ยินได้ฟังหลังจากเสียแล้ว
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ
อันนี้เป็นก๊อกสอง
หลายเลยเยอะแยะ
ก๊อกสองคือ
มีความดับแห่งนามรูป
ได้ยินได้ฟังหลังจากตายไปแล้ว
เพราะมีความดับแห่งนามรูป
กา ยแตกทำลาย
มีความดับแห่งสลายตนะ
ช่วงนี้
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ
แม่ค้าทำเดาให้
แม่ค้าแน่นอนนะแม่ค้า
ให้
อยาก
มันนั่นก้อนแล้ว
ให้
เพราะมี
พี่
ให้
ความ
น้อง
มันเป็นให้มัน
ดับแห่งผัสสะ
ที่
มีความดับแห่ง
กรอบก่อน
ไฟออก
เวทนา
ต้องกรอบแห้ง
เพราะมีความดับแห่ง
สนใจ คำของพระองค์ได้ศึกษา
มันบ่สุก
เวทนาจึงมีความดับแห่ง
ประเด็นนี้ให้เยอะขึ้นนะครับ
มันบ่ทันสุกก็ให้มันสุกน้ำ
ตัณหา
อนุสาสนีปาฏิหาริย์
เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน
ดูเห็นครับ เห็นไหม ต
เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ
ามซอกปีกตรงนี้ปกติ สัตว์ที่ตายใหม่ๆนี่จะมีตัวไร ตอนแรกที่เอามานี่จะมีตัวไรเยอะเลย
เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ
มาเกาะอยู่ตามปีกตามขุมขน
เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแลชรา
นี่เห็นไหมอันนี้ไม่มีเลยนะครับ
คนไปตักคนด้วย
มรณะโสกะ
เห็นไหม
คนด้วย
ปริเทวะ ทุ ชาโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย
อันนี้ไม่ มีตัวอะไรเลย
ดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
จะมีแต่ความสะอาด เห็นไหมครับ
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้
อนุสาสนีปาฏิหาริย์จากการได้ยินได้ฟังคำของพระองค์
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
ทำให้เขาได้หลุดพ้นเข้าสู่วิมุตติ
ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่น